มีรักรักมันก็ไม่มา ไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมชุดถึงสีขาวขนาดนี้เพราะว่ากำลังจะออกงานปาร์ตี้นะคะเนื่องในวันนี้เป็นวันเกิดของซูแม็กซิมนะฮะก็ต้อง happy birthday ด้วยแต่ว่าก่อนที่จะกล่าวถึงว่าทำไมวันนี้เกิดวันนี้อวยพรอะไรยังไงแต่ว่าพี่ก็จะมาถ่ายคลิปนี้ให้น้องๆได้ดูก่อนนะฮะหลายคนถามเข้ามาจ้าว่า เดี๋ยวจะมีให้ดูหลายคนถามว่าทำไมเวลาแต่งหน้าเมี่ยงเนี่ยพี่ใช้อะไรพอกตัวให้นางฮะจริงๆแล้วเนี่ยนางเป็นคนเดียวที่จะต้องบอกว่าวงเล็บเลยว่านางเป็นคนที่ต้องใช้ของของนางเองนะฮะคือใช้ยี่ห้ออื่นนางไม่ยอมนะนางจะต้องเอายี่ห้อเดียวนั่นก็คือยี่ห้อวอกฮะเพราะว่าเป็นโลชั่นที่ทาตัวขาวแล้ววอกจริงแล้วใช้กันนางเขาเรียกว่าถ้าเกิดใครอยากจะขาววิ้งออร่าอย่างนางนี่พี่มาตอบทีเดียวเลยนะว่าใช้ตัวนี้มันวอกจริงๆซึ่งอยากจะรู้ไหมฮะว่าวอกยังไงเดี๋ยวมีคลิปให้ดูตอนที่ทาให้นางเนี่ยฮะเรียกว่าเปลือยกันเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้เนี่ยข้อดีอย่างที่บอกนะพี่ก็จะบอกไปในคลิปก่อนแล้วว่ามันไม่ติดโคแล้วที่สำคัญคือมันใช้แล้วมันก็ดีอย่างเนี้ยพี่ก็ลองใช้ดูพี่ก็รู้สึกว่าเอ้ยตัวนี้มัน work นะมันทาแล้วไม่ติดขนแล้วมันก็ขาววอกสมชื่อสำหรับคนที่ชอบอะไรวอกวอกเงี้ยขาวจริงจังนะฮะขอบอกเลยว่าขาวมากๆเลยทีเดียวถ้าอยากรู้ว่าทายังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูตอนที่ทาให้มันเลยดีกว่านะจ๊ะไปดูกันเลยปริงปริง ปิ๊งปิ๊งไม่ว่าเพื่อน Socialcam ทุกคนนะฮะก็มาพบกับอาร์มอีกครั้งหนึ่งทีนี้เนี่ยก็จะมาตอบคำถามจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่อยากจะตอบคำถามหรือไม่อยากจะอะไรนะฮะแต่ก็มีหลายๆคนถามมาว่าทำไมฮะพี่ใช้อะไรพอกตัวพวกอีเมี่ยงกันทำไมมันถึงขาวอย่างนี้แล้วดูตอนนี้คือนางก็ยังไม่ได้พอกตัวนะ
สีแตกต่างระหว่างหน้าที่แต่งแล้วกับตัว
ใช่หลายคนก็ถามว่าทำไมมันถึงขาวแล้วมันถึงวอกขนาดนี้แล้วพี่ก็เบื่อมากนะคะเวลาแต่งหน้าให้พวกมันเนี่ยไม่สามารถที่จะแบบว่าใช้ครีมอย่างอื่นได้ต้องใช้อีตัวนี้อย่างเดียวเท่านั้นนะฮะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยพวกมันก็จะไม่ยอมเพราะมันวอกไม่พอ
อ๋อ
แล้วทีนี้วันนี้อีเมียก็ยังไม่ทาเพิ่งแต่งหน้าเสร็จไปเป็นซัมกุงสูงสุดไปแล้ว
สีก็จะต่าง
นั่งแหกกันเห็นกันเลยฮะ แต่ว่านี้ข้อดีของมันคือวอกจริงแล้วเวลาทานี่คือแบบผิวมันจะวิ้งเกินใครเวลาดูพวกนี้ถ่ายรูปก็ได้พี่จะเริ่มต้นนะฮะจากการวิธีการทาของพี่เลยเนี่ยพี่ก็จะบีบอย่างนี้นะคะ
ยอม
จริงๆแล้วความขาวแล้วแต่ว่าชอบขาวมากขาวน้อยแต่พวกนี้ชอบขาวแบบเป็นผีอะค่ะน้องขา ซันดาโกแล้วก็ถูไปอย่างนี้เลยข้อดีของมันเนี่ยมันเป็นยังไงคะอีเมี่ยง
ก็มันวอกดีกูชอบ
มันวอกค่ะแล้วที่สำคัญคือ
มันขาว
ถ้าเกิดใครเคยใช้ก็จะรู้ว่าตัวเนี้ยมันไม่ติดขนเลย
แล้วก็ตอนนี้ทำไมมันหาซื้อยากขนาดนี้
ก็เพราะมันขายดีนะ
มันหาซื้อยากขนาดนี้จะต้องแบบว่า ฝากซื้อเก็บไว้ตุนตุนร้านไหนมีขายเอามา
ใช่ถ้าใครมีเอามาให้ด้วยนะคะเพราะเกิดหมดจากหลอดนี้ฉันก็ไม่มีให้พวกมันใช้แล้วล่ะค่ะ
โอ้
นี่เห็นไหมแล้วทาไปเห็นไหมมันไม่ค่อยติดขนแล้วมันวอกมันวอก
คนละสีอันนี้ยังเกลี่ยไม่เนียน
ยังเหยียบไม่เนียนแต่จริงๆทาไปแล้วรอให้มันแห้งแป๊บนึง่
นี จะเป็นอย่างนี้นะคะก็ที่เมี่ยงชอบใช้เพราะว่ามันไม่ติดขนมันแบบปึ๊บเห็นไหมมันจะชัดเจน
ใช่ เราก็ทาไปอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวพี่ขอเวลาไปทาให้มันทั่วตัวก่อนนะคะมันจะได้รู้สึกโอเคขึ้น
แล้วเดี๋ยวมาโชว์ผลงานใหม่
ใช่แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าหลังจากที่เราโบกกันทั้งตัวเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง
อะไร มึงแล้วแบบว่าสีมันต่างมากอะไร
ไม่หรอกหมดแล้วนี่ว่าครับเหลือ
เดี๋ยว อ้ายอะไรอีกข้างนึงของตัวกูไหนเธอเดี๋ยวก่อน
ก็ไปครึ่งๆนะฮะ